ของดีพิสูจน์ได้ ตามไปถามถึงบ้านถึงเรือน ผู้ใช้มาก
สวัสดีครับขอต้อนรับและก็นำพาพี่น้องทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศรายการรอยยิ้มสุขภาพกับผมหนุ่มยศสุนทรครับ วันนี้ก็วันที่ 16 มีนาคม 2557 มาอยู่กันที่จังหวัดชุมพรพร้อมกับทางอาจารย์ไพโรจน์ชุมพรซึ่งท่านเป็นผู้ที่ประชาสัมพันธ์และเป็นตัวแทนจำหน่ายสมุนไพรยศสุนทรของแท้ในพื้นที่ของเรานะครับมาพบปะกับทางคุณป้าท่านหนึ่งซึ่งมีปัญหาสุขภาพดื่มไปแล้วอาการตอบรับดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนเรามาติดตามผลกันดูครับวันนี้ยศสุนทรเองนอกจากจะเดินทางมาพร้อมกับทางอาจารย์ไพโรจน์ชุมพรแล้วก็ยังเดินทางมาพร้อมกับทางท่านที่เป็นผู้ที่ปรุงสูตรสมุนไพรยศสุนทรสูตรใหม่ล่าสุดกันนั่นก็คือทางด้านอาจารย์แม่ดร.จงกฎชพรพิษอักษรและก็ทางคุณหมออวยชัยซึ่งท่านจะได้มาให้ข้อมูลทางวิชาการกับเราในวันนี้ซึ่งทางยศสุนทรเองก็ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ท่านได้เดินทางลงมาเยี่ยมพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรของเราถึงพื้นที่กับผู้ที่ดื่มจริงๆกันเลยทีเดียวนะครับก่อนอื่นขอเชิญทางอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยทักทายพี่น้องทางบ้านก่อนเชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมไพโรจน์ชุมพรครับวันนี้ดีใจครับได้พาชาวคณะ สมุนไพรยศสุนทรนะครับมาเยี่ยม จังหวัดชุมพรกันนะครับผู้ดื่มขาวตองยศสุนทร ก็ขอเชิญติดตามรายการเลยครับ
ครับผมก็ขอเชิญทางด้านอาจารย์แม่ทักทายพี่น้องทางบ้านก่อนเชิญครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันดรจงกฎชพรพินิจอักษรค่ะ พอดีมีโอกาสได้ร่วมทีมกับทางคุณหนุ่มยศสุนทรค่ะ ก็คิดว่า เราจะพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับ ทุกท่านนะคะ
ครับผมแล้วก็ทางด้านทางคุณหมออวยชัยด้วยครับเชิญครับทักทายพี่น้องทางบ้านครับ
สวัสดีครับผม คุณหมอไวยชัยชัยทองรัตน์นะครับเป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์นะครับก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับทีมงานยศสุนทรนะครับ ก็ ทำในส่วนของ ดูแลในส่วนของสุขภาพแล้วก็ให้ปัญหาให้รับฟังปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพที่ ชาวบ้าน ได้รับการดื่มน้ำสมุนไพรยศสุนทรนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ลงมาภาคใต้นะครับก็ รู้สึกตื่นเต้นดีถ้ามีอะไรก็ ปรึกษาทางผ่านทางคุณยศสุนทรได้เลยครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับคุณป้าครับ
อืม สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณป้าชื่ออะไรนะครับป้า
ชื่อป้าติ้นจ้ะ
ป้าติ้น
จ้ะ
นามสกุลครับ
รังเกิด
คุณป้าติ้นพูดดังนิดนึงนะครับผมตอนนี้ป้าติ้นอายุกี่ปีแล้วเนี่ย
อายุ72จ้ะ
72 ปีแล้วอยู่ที่บ้านเลขที่อะไรครับ
ไปเลขที่3
3 หมู่
ไม่ใช่เลขที่9
บ้านเลขที่9 อันนี้คือหมู่อะไรครับเนี่ย
เลขที่ 9หมู่ 3จ้ะ
หมู่ 3 หมู่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้านบางเจริญ
ขึ้นกับตำบล
บนก็
เขาชัยราช
ใจรัก
อำเภอ
บางบานน้อย
เลยนะ
บางตะวันน้อย
บางสะพานน้อยประจวบนี่นะประจวบไหมฮะ
บางสะพานน้อย
บางตะวันน้อยอำเภอจังหวัดประจวบ
โอ้นี่คือยังอยู่ในพื้นที่ของ
ประจวบเขตติดต่อกัน
จ้ะ
ประจวบกันอยู่โอ้ใกล้เคียง
จ้ะ
ติดต่อกัน
กันมากเลย โอ้ครับคุณป้าเองเปิดร้านค้าขายของ
ขายของ
ขายอะไรบ้างครับป้า
หลายอย่างนะ
ยกเว้นหัวใจไม่ขาย <laughs> ขายอะไรขาย พวกขนม
นม
นมเครื่องดื่มอะไรประมาณนี้
เหล้าเบียร์พวกนั้น
เป็นของชำว่างั้นเถอะ
บุหรี่จ้ะ
โอ้ครับผมไม่ขายแต่ยาบ้าใช่ไหม ไม่ขายได้เลยนะ
ยาบ้าไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก <laughs> ครับผมทางป้าติ้นเองมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างครับหนึ่งคือเป็นอะไรครับ
ไม่รู้จักยาบ้า เป็นเบาหวานกับ
หนึ่งเบาหวานสอง
ความดัน
ความดันก็เป็นสาม
ไม่ได้เป็นเลยนะ
เป็นสองอย่างนี้ใช่ไหมครับเบาหวานนี่เป็นหนักไหมฮะเป็นมากไหม
สองอย่าง ก็เป็นมา
น้ำตาลขึ้นสูงไหมครับ
ทีเล็ก เล็กเป็นนั่นขึ้นแบบก็มาตั้งต้องร้อย
ประมาณเกือบ 200ร้อยกว่าเนาะ
กว่า 170 180เป็น
เป็นมากี่ปีแล้วครับเนี่ยเป็นมานานหรือยัง
หลายปีเลย10 กว่าปีเลย
10 กว่าปีแล้วต้องกินยาตลอดเลยใช่ไหมครับ
ก็จุดก้อนนั้นกินยาที่โรงพยาบาลอยู่
อืม
หมอ
อ๋อ
ไปตรวจเบาหวานก็ว่ากินหมอให้โรงพยาบาลมากินยาโรงพยาบาลมากิน
อ๋อเขาก็คือกินยามาโดยตลอดเลยว่างั้นเถอะนะครับยาทางโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
จะลด จ้ะ
แล้วมีอาการเหนื่อยเพลียไหมแต่ก่อนเนี่ยสมัยก่อนที่ยังเป็นอยู่
แต่ก่อนเหนื่อยเปลี่ยนกัน
เหนื่อยเพลียอาการคอแห้งอาการนี้เป็นไงบ้างคอแห้งนั่งอยู่เฉยๆนี่เหนื่อยไหมครับ
ก็เอง ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะ
แต่เดินมากเหนื่อย
แล้วกลางคืนแล้วเยี่ยวบ่อยไหมครับกลางคืน
เมื่อแรกไม่กินนั่นเหี่ยวบ่อยพอกินยานี้ก็ไม่ค่อยจะได้
เออ แต่ก่อนนี่เยี่ยวคืนละกี่ครั้งครับแต่ก่อน
ก็3-4 ครั้งเลย
3-4 ครั้งกันเลย
ค่ะ
เวลาเราหิวข้าวกินไม่ทันนี่เป็นยังไงบ้างอาการ
ใจสั้น
มีอะไรนะ
ใจสั่น
ใจสั้นใจสั้น
ใจสั่นใจสั่นคิดถึงใครครับป้า
ใจสั้นมันไม่ได้กินข้าว
อ๋อไม่ได้กินข้าวไม่ได้คิดถึงใครคิดถึงข้าวว่างั้นเถอะ
ไม่ได้กินข้าว
กินถึงข้าว
ไม่ได้คิดถึงใครบางคนไม่คิดถึงใครคนนั้นใช่ไหมครับ
กินถึงไก่ไม่มีไก่
ไม่มีใครอยู่คนเดียวด้วย
กินถึงไก่
เอออ่ะนะครับนั่นคือเบาหวานของเราแล้วก็ต่อมาก็คือความดันความดันนี่ขึ้นสูงไหมครับความดัน
ความดันก็ ที่ไปเช็คดูในเลือด140 ร้อย
แต่ก่อนนี่ขึ้นสูงไหม
แต่ก่อน
เมื่อก่อนนั้นเมื่อก่อน150 160
150 160มันจะมีอาการอะไรยังไงบ้างครับ
นั่ น ก็มันเฉยๆไม่เป็นไร
มันมีแต่เพียงแค่ค่าตัวเลขขึ้นเฉยๆ
นั่นนะ
แต่ที่เราหนักใจสุดก็คือเบาหวาน
เพราะว่า
ครับมีแผลมีอะไรออกมาอย่างนี้มีไหมฮะ
แผลไม่มี
ไม่มีเนาะ
เมื่อก่อนมันมีแผลตำเหนียวนะตำเหนียวเพราะว่าก็ว่าเป็นเบาหวานนะมันเป็นแผลมันไม่หายตอนนี้พอเป็นแผลมีดบาดมีดกัดก็ไม่เป็นไร
อ๋อของเราคือไม่เป็นไรไม่เน่าไม่เปื่อยไม่
ไม่เป็นไร
เมื่อ
เรื้อรัง ประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่เป็น นั้น
แล้วมารู้จักกับสมุนไพรยศสุนทรได้ไงครับเนี่ย
ก็บอกเข้าแต่อยู่เลย
ฟังวิทยุเอาละทีนี้เนี่ยฟังไปฟังมานึกยังไงถึงได้
ฟังวิทยุ ฟังไปฟังมาก็ ลูกชายว่าแม่ลองฟังเข้าแต่อยู่จดนั้นจดเบอร์ไว้ดูว่า
ครับ
จดเบอร์ไว้ก็ลูกชายโทรดูว่าโทรติดไม่ติดว่าจำใจว่า
อืม ครับผม
ลูกชายโทรติดกันติดสั่งยามากินเลย
แล้วใครมาส่งให้ป้า
คนทุนตอนไม่ใช่ว่า <laughs> ลงไง
ผมไพโรจน์
นะไปรถนั่น
อาจารย์ไพโรจน์ชุมพรมาส่งให้ด้วยตัวเองเลย
จ้าจ้า มาส่งให้ตัวเอง
ตอนนั้นอาจารย์มาส่งให้แล้วพูดกับป้าว่าไงบ้างอาจารย์
ก็ไม่ได้พูดอะไรก็ให้ป้าลองกินดู
ให้ป้าลองกินดูก่อน
อืมครับป้าก็เลยลองเปิดใจกินดูแล้วก็พอกินเข้าไปแล้วนี่กินไปแล้วมันมีอาการกระทุ้งอะไรไงบ้างไหมฮะ
ไอ้กินในจุดก้อนเดี๋ยวมันจะแบบนี้นะจุดก้อนกินสองกด
ครับผม
แรกๆนะ
กินแรกกันถ้ากิน
เป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่เป็นไรเฉยๆ
เฉยๆเลยเหรอฮะ
อ๋อแล้วทีนี้มากินรุ่นนี้
พอมากินตัวนี้แล้ว
กินกี่ขวดแล้วรุ่นนี้กี่ขวดแล้วครับกี่ขวด
พอมากินสูตรใหม่ล่าสุดนี่ใช่ไหมฮะ
ตัวนี้ที่เอาวันนั้น4 ขวดใช่ไหม
อ๋อครับ
อ๋อ
4 ขวดไปกินมัดไปขวดเดียว
คือ หมายถึงว่าพอมากินสมุนไพรยศสุนทรสูตรใหม่แล้วมันมีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นเหรอครับป้า
สี่ขวด
พอกินอันนี้แล้วซ้ำซะว่าเบา
สี่ซื้อ
โอ
เบาตัวเลย
สี่ขวด้เลยจะกินอยู่
เบาเนื้อเบาตัวเลย
ตัวเบาเลยได้เนี่ยกิน แล้วงานทำงานก็ไม่เหนื่อยเดินก็ไม่เหนื่อย
เออ เลอ ครับคือนี่คือสูตรใหม่คือสมุนไพรยศสุนทรนี่นะ
สุดไหมกินสุดไหมเนี่ยนั่นนะจ๊ะ
อืม
ครับพอกินเข้าไปปุ๊บมันมีคล้ายๆกับว่าปฏิกิริยากระทุ้งอะไรก่อนไหมใหม่ๆเนี่ยมันขับมาไล่เลยในส่วนไหนบ้างไหม
นั่นนะ แต่ว่าเสียอย่างแต่ไม่ค่อยทาย
ไม่ค่อยถ่ายโอ้คือถ่ายยากนี่เลยครับ
แต่ว่าอย่างอื่นอย่างอื่นดีหมด
ยาก แต่อย่างอื่นนี่มันไม่ค่อยทายอย่างเดียว
อื มครับผม
อ๋อ
2 วัน 3 วันทายทีของนั้นนะ
โอ้โหก็นานเหมือนกันนะเนี่ยเป็นลักษณะคือท้องผูกประมาณนี้แหละฮะ
เป็นเหมือนนานแต่ว่ากินยาอื่นช่วยอยู่
อ๋อก็กินยาระบายช่วยไป
กินยาระบายจ้ะ
ครับนอกจากอาการท้องผูกที่ยังมีอยู่บ้างอย่างนี้นะครับในส่วนเกี่ยวกับพวกขับเยี่ยวแปลกๆอะไรนี่ใหม่ๆมีไหมครับเพราะเราเป็นเบาหวานกินยามานานอย่างเงี้ย
กินยานาน
แล้วมันเยี่ยวอะไรมาแปลกๆใหม่
มันเดี๋ยวออกบางทีก็ยิ้มคัดอย่างน้อยงั้นแหละ
ๆอืมครับ
บางทีก็มันปวดท้องกันแหละเดี๋ยวออกนิดๆเลยนะ
ครับ อืมทุกวันนี้นี่เยี่ยวเป็นปกติบ้างไหมดี
ทุกวันนี้บายเลยเนี่ยเดี๋ยวบายเลยจ้ะ
บายแล้ว
บายดีแล้วนะบายดีแล้ว
บายแล้วบายแล้ว
เดี๋ยวบายเลยเนี่ย
<laughs> เอาละทีนี้เรามาไล่กันเป็นอย่างๆดูเนาะแล้วป้าเนาะอย่างเบาหวานเนี่ยนะครับตอนนี้นี่คือดีขึ้นไหมครับเบาหวาน
เมื่อวันดีกัน
ดีขึ้นในส่วนไหนบ้างครับป้า
เมื่อก่อนนั้นมันที่ไปเช็คกันนั้น
อืม
มันเลื่อย130
ครับผม
130นี่เราเป็นอย่างเลื่อย107เลย
จากแต่ก่อนเนี่ย
จาก130มา
107
130ลดลงมาเหลือเท่าไหร่นะครับ
เลื่อย107
เหลือ107นี่ถือว่าเป็นยังไงบ้างคุณหมอเขาว่าไงบ้าง
หมอก็ว่าปกติ
ปกติเลยเหรอครับป้าหมอที่ไหนว่าเนี่ย
จ้ะปกติ หมอที่ใจรัก <laughs> น่ะไม่ใจรัก
อนามัยชัยราช
มีประวัติอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ที่อนามัยนั่นเลย
น่ะไม่
โอ้เพราะเราไปรักษาตรงนั้นตลอดเลย
ใจรัก อำเภอบางพานน้อยเนี่ย
โอ้
ไปรักษาที่นั้น
พอคุณหมอว่าเหลือแค่107รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนั้นเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรก็สบายดี
สบายดีหัวใจจิตใจเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแล้วนะเอาละน้ำตาลปกติแล้วอาการเหนื่อยง่ายที่ว่าเคยมีตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับป้า
จ้ะ ไม่เหนื่อยเลยทำงานบายเลย
ทุกวันนี้ ยืนขายของทั้งวันได้ไหม
ได้
เดินทั้งวันได้ไหมครับ
เดินทั้งวันเลยก็มีกันช่วยเดินทั้งวันเลย
โอ้ ไม่เหนื่อยไม่ขี้เศร้า ประมาณนี้มีกำลังทำงานได้ทั้งวันเลย
มีกำลังดีทำงาน
และแต่ก่อนนี้ป้าบอกว่าเวลาทานข้าวไม่ทันมันหัวใจจะสั่น
พอใจสั้นนะก็
ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ทุกวันนี้ไม่สั้นเลย
ไม่สั่นแล้วนะหิวข้าวเวลาได้กินถึงเวลากินข้าวไม่ได้กินก็ไม่เป็นไร
จ้ะ เชื่อยังว่ากินไม่เป็นเวลาข้าวพอถึงเวลากินข้าววันนี้ไม่ได้กิน
อ๋อ
อ๋อมีงานเยอะ
นั่น
งานเราเยอะใช่ไหมครับซึ่ง
นั่น
ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่คือไม่ได้เลยใจจะสั่นคิดถึงใครบางคน
ไม่ได้
แต่ทุกวันนี้คือไม่แล้ว
ไม่คิดถึงใคร
<laughs>
ไม่มีคนคิดถึงแล้ว
ไม่มีคนคิดถึงแล้วทุกวันนี้ใจไม่สั่นแล้วเอาละ คือนอกจากใจไม่สั่นละนะครับมีกำลังวังชาดีมากขึ้นแล้วน้ำตาลที่สำคัญคือน้ำตาลนี้คือปกติเลย
ปกติ
ปกติติดตรวจมานี่ติดปกติติดต่อกันมากี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ที่กดมาเนี่ย
สวยนะ
2-3 เดือนก็เดือนนี้แต่ว่า
3 เดือนกับเดือนนี้ละ
นี่ก็หมอก็ให้2 เดือนไปหนักทีนี้
ก็คือห่างออกจากแต่ก่อนนี่กี่วันไปตรวจครั้งหนึ่ง
อ้างเอานั่น 2 เดือน 2 เดือนไปที
อ๋อ 2 เดือนไปทีหนึ่ง
จ้ะ
อ๋อ
นี่ก็ไปเมื่อวัน วันที่10อะไรที่14แล้ววะ
ครับ 24
ที่แล้ว นี่ป้ามันนี่ก็มอกัน2 เดือนเดือนหน้าไปแล้วเดือนเมษาเนาะไปแล้ว
อ่า อ๋อ ครับผมตอนนี้เนี่ย
ครบ 2 เดือน
ครับนอกจากเบาหวานแล้วก็คือความดัน
ความดัน
ความดันนี่ลดลงบ้างไหมฮะ
ก็ลด
ลดลงเหลือเท่าไหร่ครับป้า
เมื่อก่อนมัน180 70
170 180สมัยก่อน
จ้ะ
ทุกวันนี้เหลือ
วันนี้เหลือ142 42
142 44ประมาณเนี้ย
จ้ะ
ก็คือสูงนิดนึง
ช่วงนิดนึง
ตามวัยของเรา
นั่น
โอ้โห
ห มอก็ว่าปกติทั้งท้องย่างเลย
ปกติทั้งสองอย่างเลยโอ้คือปกติเลยว่างั้นเถอะ
ก็ว่าปกติทั้งท้องย่างเลย
คุณป้ารู้สึกยังไงบ้างตอนนี้พอใจไหม
ก็สบายอยู่นะ
สบายใจ
สมุนไพรยศสุนทรสูตรใหม่นี่กินมากี่ขวดแล้วครับนี่สูตรใหม่เนี่ย
นี่ขวดที่ช่องเลยที่กินหมดเนี่ย
ขวดที่สองเท่านั้นเองเห็นผลตั้งแต่ขวดไหนครับป้า
ขวดที่ช่องอย่าง นี้ช่องขวดเลยนี่ ก็กินถึงแต่ขวดแรกแต่ว่า
เห็นผลตั้งแต่ขวดแรก
ที่กินที่เร็วๆมาแล้วก็อย่างเสมอเสมอเฉยๆเพราะว่ากินก้อนนี้ถ้ารู้สึกเบา
โอ้ ครับคือกินตั้งแต่สมัยรุ่นก่อนๆนู่น
ก่อนนู้น
ที่ยังไม่ได้ปรับสูตรให้เข้มข้นเนี่ยก็ปรากฏว่าเฉยๆ
นั่นนะ เฉยๆ
แต่พอมาดื่มสมุนไพรยศสุนทรสูตรใหม่ล่าสุดเนี่ย
อันนี้จุดไหมนี่ถ้า
ขวดแรกเห็นผลเลย
กินก้อนแรกหมดไปถึงก้อน
ครึ่งขวดเท่านั้นเอง
ซาเบาซาเบาละ
โอ้โหอันนี้ป้าพูดเองนะ
ซาเดินก็ สบาย
อันนี้พูดจริงนะครับเนี่ย
จริง
ไม่ได้ขี้ฮก
จะปดทำไมล่ะ
ไม่ได้ปดไม่ได้ขี้ฮก
มันจะเหลือกล้องจะปดเนี่ย
โอ้โห ครับแล้วก็ไม่ได้พูดเอาใจกันด้วยนะป้านะ เห็น
กล้องจริงก็ว่าจริงก็มาจริงก็ว่าไม่จริงเลย
โอ้โหเห็นไหมครับรอยยิ้มสุขภาพครับป้ากำลังยิ้มอย่างมีความสุขกับสุขภาพที่ดีนะครับคุณป้าอยากจะให้กี่คะแนนถ้าเต็มร้อยเนี่ย ถ้าสมุนไพรยศสุนทรความพึงพอใจถ้าเต็มร้อยเนี่ยอยากจะให้กี่คะแนนครับ
ให้กี่คะแนนนะ
ในความรู้สึกของเราเนี่ย
ให้สักกี่คะแนนเดียว
ถ้าเต็มร้อยนี่ให้กี่คะแนนดี
มันมีอยู่100น่ะคุณป้าจะให้เท่าไหร่ดี
ให้คะแนนนะ
ให้แค่ร้อยเอง
เดี๋ยวผมจะนับนะ50 60 70 80 90 100คุณป้าจะให้อันไหน
ให้80 คะแนนนี้
เออครับผมคะแนนคุณภาพครับคะแนนคุณภาพ ครับอาจารย์
ป้าเขาบอกว่าเขาหวังดีต่อเพื่อนกับต่อญาติเนี่ยเขาอุตส่าห์ออกเงินให้ประมาณ300-400เพื่อ
อืม อืม
ที่มันดีนะอันนี้แต่คนเหล่านั้นไม่ได้ฟังรายการไม่เข้าใจ
อืม
พอกินไปพอกระทุ้งในขว้างใส่ต้นไม้แตกเลย
โอ้ โอ
นั่น
<laughs> มี
้
แบบนี้ก็
อย่างนั้นก็มีด้วย
มีครับในนะ
ถ้าแบบนี้นะ
เขาไม่เข้าใจครับไม่เข้าใจ
ก็ไม่เข้าใจ
อืม
เพราะกระทุ้งปุ๊บเนี่ยขว้างทิ้งเลย
นะ
อืม
ที่
ถ้าเกี่ยวกับอาการกระทุ้งต่างๆเนี่ยนะครับ
มันเป็นระบบของ
วันนี้เนี่ยทางอาจารย์แม่ก็มาแล้วนะครับทางคุณหมออวยชัยก็มาแล้วนะครับทั้งสองท่านเนี่ยใครจะ
ธรรมชาติ
มีอะไรเล่าให้พวกเราฟังก่อนนะครับทั้งสองท่านครับ
ให้ไว้ก่อน
เดี๋ยว
อาจารย์อวยก่อนเนาะ
นะครับ เดี๋ยวนะครับก่อนอื่นก็คือเรามารู้จัก โรคเบาหวานกันนะครับกับโรคความดันซึ่งคุณป้าติ้นเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ป้าติ้นเป็นอยู่เนี่ยครับ
อืม
ก็คือสาเหตุหลักๆเนี่ย ซึ่งจริงๆมันก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า มาจากพันธุกรรมส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็อุปนิสัยในเรื่องของการรับประทานอาหารส่วนหนึ่ง
ครับ
ซึ่งอินซูลินเนี่ยมันถูกสร้างมาจากตับอ่อนนะครับเพื่อที่จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดที่จะส่งผลไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆ ถ้าการควบคุมระดับน้ำตาลในเสียไป อวัยวะต่างๆที่เลือดไปเลี้ยงเนี่ยมันก็จะอ่อนแอตามแล้วก็จะทำให้อวัยวะนั้นนะทรุดโทรมหรือว่าเขาเรียกว่าเสื่อมโทรมง่าย นะครับแล้วทีนี้ มันส่งผลในเรื่องของ ทำให้เลือดมันหนืดนะครับถ้าควบคุมระดับน้ำตาลไม่ได้เนี่ยพอระดับน้ำตาลเลือดมันสูงขึ้นมันก็ทำให้เลือดหนืดนะครับพอเลือดหนืดเรานึกถึงน้ำที่อยู่ในแก้วนะครับ
อืม
น้ำที่อยู่ในแก้วแล้วมีน้ำตาลเข้าไปกวนเนี่ยเข้าไปผสม
อืม
น้ำมันข้นขึ้นไหมฮะ
ข้นขึ้น
แล้วพอข้นขึ้นเสร็จเนี่ย นึกถึงหัวใจเราที่ต้องบีบเลือดที่มีน้ำตาลเหนียวๆนะไปส่งไปสูบฉีดทั่วร่างกายเนี่ย
อืม
มันต้องทำงานหนักขึ้นไหมครับ
หนักขึ้นครับ
พอหนักขึ้นมันก็ทำให้หัวใจเนี่ยเขาเรียกว่า hyper ก็คือมันทำ hyper แปลว่ามากหมายถึงว่าทำงานมากขึ้นผนังหัวใจก็จะทำให้หนาขึ้น พอหนาขึ้นปุ๊บเหมือนคนเล่นกล้ามพอคนกล้ามใหญ่กับคนกล้ามเล็กเนี่ยใครที่แรงมากกว่ากัน
คนกล้ามใหญ่
คนกล้ามใหญ่เพราะฉะนั้นคนที่กล้ามใหญ่ก็คือแรงมากถ้าหัวใจมันผนังหนาขึ้นการบีบเลือดหรือไปสูบฉีดทั่วร่างกายเนี่ยมันก็แรงขึ้น
อืม
แล้วมันก็ส่งผลให้มีภาวะความดันโลหิตสูงตามมา
อืม
นะฮะก็คืออันนี้ข้อควรระวังในเรื่องของความดันโลหิตสูงเนี่ยคือถ้าตรวจเช็คก่อนก็เป็นผลดีแต่ถ้าตรวจไม่เจอเนี่ย ที่เราเห็นทั่วไปก็คือปากบิดปากเบี้ยวก็คือเส้นเลือดตีบหรือแตกหรือตัน
โอ้โห
เกิดจากหัวใจเนี่ยมันไปบีบเลือดไปส่ง ที่เพราะว่าเส้นเลือดแดงใหญ่ที่ส่งมาเลี้ยงตรงขึ้นมาตรงสมองนะครับ แล้วเส้นเลือดที่มันเปราะบางที่สุดคือเส้นเลือดในสมองเพราะฉะนั้น
อืม
การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดก็จำเป็นมากนะครับแล้วก็การตรวจสุขภาพ
อืม
นะครับแล้วทีนี้เรามาดูว่า น้ำสมุนไพรยศสุนทรเราเนี่ย
ครับ
มันช่วยยังไงกับเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดแล้วก็เรื่อง เบาหวานของคุณป้าติ้นเนาะ กับคุณแม่
ครับผม
อาจารย์ดร.จงกชพรครับ
อืม
เชิญครับ
ค่ะ จริงๆ ที่ อาจารย์อวยได้อธิบายไปอะค่ะเราก็จะเห็นนะคะว่า
ครับ
เรื่องของเบาหวานเองหรือเรื่องของความดันเนี่ยมันจะเกี่ยวเนื่องกันถ้ามองจากป้าติ้นเนี่ยจะเห็นได้เลยนะคะว่ามันเกิดจาก สาเหตุของเบาหวานก่อน
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะส่งผลนะคะมาทำให้เกิดเรื่องของความดันผิดปกติ
ตามมา
ตามมาแต่ยังไงก็ตามนะคะไอ้ตัว
อ๋อ
สมุนไพรยศสุนทรที่เป็นสูตรใหม่เนี่ย
ครับ
เราก็ได้ เอาสมุนไพรเช่นเดียวกันนะคะเข้ามา ปรุงสูตรให้เข้มข้นขึ้นแล้วก็ในจุดประสงค์คือพยายามที่จะให้ครอบคลุม เมื่อพี่น้องได้รับประทานแล้วก็จะได้ครอบคลุมหลายๆโรคเพื่อจะดูแลสุขภาพให้สมดุลจุดหนึ่งที่สำคัญมากของตัวนี้ก็คือสามารถที่จะปรับ เรียกว่าเป็นตัวไปปรับสมดุลในเรื่องของการสร้างและการสลายสารอาหาร
อืม
การสร้างและการสลายสารอาหารที่เราเรียกทางภาษาหมอก็ว่าเมตาบอลิซึมอะค่ะ
ครับผม
คือไอ้ตัว ตัวนี้เนี่ยสำคัญมากคือมันจะเป็นตัวส่งผลไปยัง limbic system นะคะซึ่งเป็นสมองส่วนกลาง
อืม อืม
เป็นสมองที่อยู่ตรงกลาง ซึ่งไม่ใช่สมองพูกลางพูใหญ่หรืออะไรประมาณนั้นเป็นอีกระบบ ประสาทอันหนึ่งอะค่ะที่เป็นระบบเก่าแก่ของมนุษย์เลยอะค่ะ
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวควบคุมทั้งอารมณ์ ความรู้สึก แล้วก็ยังไปควบคุมต่อมไร้ท่อต่างๆ ไปมีผลต่อต่อมไร้ท่อต่างๆ
อืม
ซึ่งตัวนี้นี่เองที่ไปควบคุมหรือสั่งการการทำงานของ ตับอ่อนได้
ครับ
ซึ่งทำไมเมื่อก่อนเนี่ยตับอ่อนก็ยังทำงานอยู่ ถึงแม้ว่าที่อาจารย์อวยชัยบอกว่า มันเกิดจากพันธุกรรม แต่การที่มันเกิดจากพันธุกรรมเราจะเห็นว่า เราก็ยังทำงานได้ดี คือตับอ่อนยังทำงานได้ดีตอนที่เรายังเด็กๆ แต่ทำไมพอเราอายุมากขึ้น
อืม
มันก็เริ่มแล้วที่จะแสดงอาการของพันธุกรรมนี้ออกมา นั่นก็
อืม
ส่วนหนึ่งก็หมายถึงว่าการทำงานของตับอ่อนเริ่มแย่ลงด้วย
ครับ
มันประกอบกับพฤติกรรมการรับประทานของเราด้วยที่เราไม่ค่อยได้ตระหนักถึงจุดนี้ไม่ได้ระมัดระวังเท่าที่ควร
อืม
เพราะว่า
ครับ
โดยเฉพาะกลุ่มที่มีพ่อแม่หรือญาติพี่น้องเป็นเบาหวาน เราอาจจะต้องใส่ใจนิดนึงอะค่ะในการรับประทานอาหารใช่ไหมคะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่ให้ต้องเครียดขนาดนั้นนะคะแต่ว่าให้ตระหนักรู้ว่าเอาละเราจะทานทำยังไงให้เราทานได้เหมาะสมอะค่ะ
ครับ ครับ
แล้วกลับมาดูที่สมุนไพรที่เราใส่เข้าไป คือสูตรไหนของเราอะค่ะ
ครับผม
เราก็จะพยายามที่จะเลือกให้ดีที่สุดในการที่จะ มาครอบคลุมอาการผิดปกติของเมตาบอลิซึมเหล่านี้ ก็คือผิดปกติของร่างกายเหล่านี้ ซึ่งเป็นกันเยอะมากทั้งประเทศไทยเนี่ย
อืม
เบาหวานนี่เป็นอะไรได้ยินเบาหวานเราก็เฉยๆแล้วอะค่ะแต่เบาหวาน
มันเป็นปกติอยู่แล้ว
<laughs>
<chuckles>
แต่ทั้งที่เบาหวานเองอะเป็นสาเหตุที่จะทำให้เกิดโรคอื่นอีกเยอะแยะเนาะเราก็จะเรียกว่าโรคอื่นอีกมากมาย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำอย่างไรจึงจะทำให้ ตับอ่อนเราเนี่ยนะคะยืดอายุการทำงานให้ทำงานได้มากขึ้น
อืม
ตัวนี้ค่ะของสมุนไพรยศสุนทรเองที่เป็นสูตรใหม่ เราใส่ตัวที่สามารถจะทำให้ ไปยืดอายุหรือไปสั่งการทำให้ ตัวตับอ่อนเนี่ยนะคะเริ่มที่จะทำงานได้ปกติก็จะสามารถผลิตอินซูลินขึ้นมา
ครับ
ได้สมดุลมากขึ้นดีขึ้น เพราะฉะนั้นก็จะทำให้พอมีอินซูลิน
อืม
ก็จะทำให้น้ำตาลที่แทนที่จะอยู่ในกระแสเลือดกลับเข้าไปอยู่ในเซลล์แทน
อืม
เพื่อเอาไปใช้เป็นพลังงาน
โอ้โฮ
ที่ป้าติ้นเนี่ยเหนื่อยก็เพราะว่าน้ำตาลน่ะมันไปอยู่ในกระแสเลือดแต่มันไม่สามารถเข้าสู่เซลล์ได้
ครับ อืม
มันก็จะทำให้ไม่สามารถจะเอามาเป็นพลังงานได้ ป้าทำอะไรนิดหน่อยก็จะเหนื่อยอะค่ะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จึงเป็นตัวที่สำคัญมากในการที่จะช่วยให้ป้าติ้นเนี่ยนะคะดีขึ้นเพราะว่ามันไปสั่งการทำให้ ตับอ่อนเนี่ยนะคะสร้างอินซูลินขึ้นมาได้ แล้วก็พอสร้างอินซูลินขึ้นมาได้
อืม
ระบบของการทำงาน เรียกว่าเมตาบอลิซึมหรือในเซลล์อะค่ะก็จะผลิตพลังงานได้ปกติ แล้วเลือดคือน้ำตาลในเลือดเองที่จะ คนที่เป็นเบาหวานเยอะๆจริงๆแล้วปัสสาวะออกมาจะมีน้ำตาล เพราะว่าจะต้องขับออกทางปัสสาวะ
ครับ เออ
นะคะ ประมาณนั้นก็จะไม่ต้องแล้วก็จะไม่มีแล้ว เพราะว่าน้ำตาลได้เอาไปใช้ประโยชน์จริงๆไม่ใช่กินแล้วก็ต้องเอามาขับปัสสาวะออกอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นพอน้ำตาลมันลดลงมันลดลงในเลือดแต่มันเข้าไปอยู่ในเซลล์แทนเพื่อให้เกิดประโยชน์กับร่างกายเรา
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของ ความดันก็จะลดลงไปด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นจากเรามีสมุนไพรที่ดีอะค่ะใส่ลงไปในตำรับใหม่
ครับ
แล้วก็ทานแค่ไม่นานก็จะเห็นผลได้แล้วอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันหลังจากนั้นเนี่ยร่างกายก็จะปรับตัวของตัวเองค่ะ ก็จะทำให้เกิดการทำงานที่เรียกว่า
อืม
ถูกระบบที่ควรจะเป็นนะคะ
ครับก็คือ
ป้าติ้นก็เลยสบายขึ้นแล้วก็หาย
ครับคือ เบาหวานนี่ก็คือถ้าพูดถึงก็คือประมาณว่าคล้ายๆกับเป็นหัวรถจักรนำขบวนโรคอื่นๆตามมาอีกเพียบเลยใช่ไหมครับอาจารย์แม่
ก็ประมาณนั้นนะคะ
ถ้าเราไม่สามารถที่จะควบคุมน้ำตาลหรือว่าดูแลเบาหวานให้ดีขึ้นได้เนี่ย
หลายเรื่อง
ครับไม่ว่าจะเป็นความดันอีกใช่ไหมครับผม
ใช่เพราะว่าจริงๆ
ความดันหัวใจ
จริงๆที่อธิบายเมื่อสักครู่นี้ก็จะเห็นนะคะว่าอุตส่าห์รับประทาน
อืม ครับ อืม
ก่อนรับประทานก็เสียเงินซื้อมานะคะแต่เอาจริงเข้าน้ำตาลก็ไม่สามารถเอาเข้าไปสู่เซลล์
ครับ อืม ครับ
เราได้เพื่อที่จะทำให้เกิดพลังงานได้เมื่อเซลล์ขาดนะคะมันก็จะทำให้เซลล์เนี่ยก็อ่อนแอถูกไหมคะไม่สามารถที่จะเกิดสร้างให้เกิดพลังงานแก่เราได้
ครับ อืม อืม
นั่นร่างกายโดยส่วนรวมก็จะอ่อนแอด้วย
ก็จะเหนื่อย
ใช่ก็จะเหนื่อยแล้วก็
ก็แสดงว่าสมุนไพรของเรานี่คือไปช่วยทำให้ เอาน้ำตาลมาใช้เป็นพลังงานได้เลย
ใช่ค่ะก็แทนที่จะขับทิ้งก็เอามา
มา เออ มาเป็นพลังงานได้เลย
โดย ใช่
ครับผมประมาณนี้เนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับอาจารย์แม่ครับมีหลายๆคนถามเข้ามาเกี่ยวกับสมุนไพรยศสุนทรนะครับซึ่งอาจจะเป็นการรวมสมุนไพรหลักกับสมุนไพรเสริมฤทธิ์เข้าหากัน นะครับในส่วนนี้นี่นะครับมันเกิดกระบวนการอะไรในการส่งเสริมซึ่งกันและกันบ้างครับอาจารย์แม่ครับ
คือ จะเห็นว่าป้าก็บอกว่าจริงๆคาวตองเองอันเดิมก็มีส่วนที่ดีอยู่แล้วอะนะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ย
ครับ ครับผม อืม
เราก็ต้องพัฒนาสูตรอยู่เรื่อยๆได้เรียนให้ทราบแล้วนะคะว่าเมื่อมา
ใช่ครับ
ทำงานร่วมกับทาง คุณหนุ่มยศสุนทรเราก็มีความตั้งใจและปรารถนาดีอะค่ะอยากจะให้
ครับ
สมุนไพรที่เป็นทรัพยากร ที่มีในประเทศอะนะคะ
อืม
ได้นำมาใช้ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จริงๆเวลาที่มันจะบอกว่าอะไรเสริมอะไรเนี่ย
อืม ครับ
เราไม่ได้ลึกมากขนาดนั้นแต่จากการที่เราทำงานเรื่องของสมุนไพรเราก็จะพยายามดูว่า อย่างของคาวตองเองเขาก็มีจุดเด่นในเรื่องของการแก้มะเร็งนู่นนี่หลายอย่างนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันอาจจะเป็นได้ในแง่ของการ
ครับผม
เสริมเพื่อให้เร็วขึ้น
อืม
นะคะเร็วขึ้นเพราะว่าตัวที่ได้ใส่ลงไปนั้นเป็นตัวที่จะมีผลต่อการปรับสมดุล
ครับ อืม
เมตาบอลิซึมของร่างกายเลยจริงๆแล้วก็ทำให้เหมือนกับร่างกายเรากลับมา
อ๋อ
มีสุขมาทำงานได้ปกติอะค่ะเหมือนกับว่าเซลล์เองน่ะมันเริ่มตั้งแต่ในเซลล์อะค่ะเซลล์ทำงานได้อย่างปกติเนี่ยมันก็ถึงระบบหรือออร์แกนก่อนนะคะออร์แกนเราหรืออวัยวะเราก็จะทำงานได้ปกติใช่ไหมคะจากอวัยวะก็ไปถึงระบบเนี่ยค่ะทำงานได้ปกติแล้วโดยรวมก็คือร่างกายเราก็แข็งแรงและสมบูรณ์
โอ้ ครับ อืม ครับ ครับผม อืม ครับผม
ตรงนี้ค่ะเป็นอะไรที่ยั่งยืนนะคะมันไม่ใช่แค่ชั่วคราว
ครับ อืม ครับแล้วก็อยากจะถามอาจารย์แม่เพื่อให้เกิดความมั่นใจต่อผู้ที่ฟังรายการอยู่ทางบ้านกันอีกนิดหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของสมุนไพรคาวตองซึ่งตอนนี้เนี่ยมีหลายยี่ห้อนะครับอาจารย์แม่ออกมาแล้วก็มีบางยี่ห้อเนี่ยนะครับคือมีการผสมสารเคมีหรือบางรายนี่หนักเข้าถึงกับใส่สเตียรอยด์เลย ครับในส่วนของสมุนไพรยศสุนทรของเรานี่มีส่วนผสมของพวกเคมีหรือสเตียรอยด์บ้างไหมครับ
ของเราเป็น 100% ธรรมชาติค่ะ
เป็นธรรมชาติแท้
เป็นธรรมชาติ 100% ค่ะเราไม่มีอะไรส่วนผสมที่เป็นเคมีเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ย
100% เลย อืม ครับ
แล้วเนี่ยจะไม่แตะต้องเคมีเลยอะค่ะ
โอ้ครับผม
เพราะว่าเรียนเคมีนะคะแต่ว่าเราจะเห็นอันตรายอะค่ะจากเคมี
ครับ ครับ
ซึ่งสิ่งที่สำคัญมากก็คือ ถ้าร่างกายไม่สามารถจะขับออกได้มันจะเป็นที่มาของพวกมะเร็งทั้งหลายแหล่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในขณะที่คาวตองเองโดยพื้นฐานเนี่ยเราต้องการจะทำให้
อืม โอ้โฮ
สุขภาพของเราเนี่ยปลอดจากมะเร็ง
อืม
แล้วทำไมเราจึงเอาเคมีใส่เข้าไป
โอ้
มันไม่มีเหตุผลนะคะ
โอ้โฮ
มันควรจะเป็นธรรมชาติด้วยกันที่มันจะเสริมกัน
อืม
ให้ ปลอดจากสารพิษเนาะ
ครับผม
เหมือนกับต้องมีเหตุผลในการที่จะช่วยให้ร่างกายเองอะสามารถขับสารพิษที่มันหลงหรือปลอมปนเข้าไปในอาหารหรือน้ำหรืออะไรก็ได้ที่เราไม่ได้ปรารถนาหรือเราไม่ได้ต้องการแต่เราไม่สามารถที่จะ
อืม อืม
คัดเลือกได้จากการรับประทานข้างนอกเพราะเราไม่ได้ทำเองเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม
มันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดมะเร็ง
เออ
แล้วตัวนี้เองก็อาจจะช่วยขับสารพิษ
ครับ
ได้อะค่ะปรับสมดุลได้เพราะว่าเมื่อร่างกายหรือ
อืม
อวัยวะเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นแข็งแรงขึ้น
ครับ ครับ
แน่นอนความสามารถในการขับสารพิษโดยธรรมชาติมันก็เกิดได้ด้วยอันนี้ก็คือสาเหตุหนึ่งด้วยแหละที่ว่าทำไม
อืม โอ้โฮ ครับ
มันจึง มีอะไรที่ ก็ต้องยอมรับอยู่อันหนึ่งว่า
ครับ
บางทีเวลาเราทำอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งสูตรนะคะ
ครับผม
เรามีวัตถุประสงค์อยู่อย่างหนึ่งแต่บางทีพอรับประทานแล้วมัน complex อะมันเป็นอะไรที่รวมกันหลายๆอย่างแล้วทำให้เกิด สาเหตุอื่นก็ดีขึ้นมาด้วยเพราะว่ามันไปทั้งคณะอะมันไม่ได้
ครับผม อืม
แค่อย่างเดียวอะค่ะเพราะฉะนั้นบางทีผู้ที่คิดสูตรเองก็บอกนะคะว่าไม่อยากเชื่อเลยว่ามันเป็นตรงนี้แต่ว่าพอเรามาดูทฤษฎีอ๋อมันเป็นไปได้
อืม อืม ครับผม
เข้าใจใช่ไหมคะมันเป็นไปได้เท่านั้นเองค่ะ
โอ้โห ครับ นี่คือสิ่งที่เป็นธรรมชาติแท้ๆพี่น้องที่ฟังรายการอยู่ทางบ้านเนี่ยท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าสมุนไพรยศสุนทรของเราเป็นสมุนไพรที่ สกัดจากธรรมชาติแท้ 100% ปลอดสารเคมีแล้วก็ปลอดสารที่เป็นอันตรายเช่นสารสเตียรอยด์อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ขอให้ทุกท่านมั่นใจได้วันนี้ผู้ที่ปรุงสูตรนะครับพัฒนาสูตรสมุนไพรยศสุนทรสูตรใหม่ที่หนุ่มยศสุนทรได้บอกเป็นประจำก็คือทางด้านอาจารย์แม่ดร.จงกฎชพรพิษอักษรซึ่งเป็นท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์และเป็นอาจารย์ผู้สอนเภสัชจากมหาวิทยาลัยมหิดลใช่ไหมครับครับวันนี้ก็ได้มาอยู่กับทางหนุ่มยศสุนทรแล้วก็ให้ความมั่นใจกับทุกท่านด้วยตัวของท่านเองนะครับวันนี้เนี่ยสมุนไพรยศสุนทรนะครับเราได้ปรับปรุงสูตรให้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนี้เยอะมากนะครับแต่ว่าในส่วนของราคานั้นเรายังจำหน่ายเท่าเดิมครับก็คือ 1,200 บาทเท่านั้นเองเป็นราคามาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศระวังสินค้าเลียนแบบแอบอ้างนะครับในพื้นที่ของอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และก็จังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับพี่น้องอยากจะได้ของแท้กันติดต่อมาที่อาจารย์ไพโรจน์ชุมพรเชิญทางอาจารย์ไพโรจน์ฝากข้อมูลครับ
ครับวันนี้ผมก็ดีใจที่มีคุณหมอสองท่าน มาให้ความรู้นะครับเพราะผมรู้สึกว่า รายการของผมเนี่ยที่ของหนุ่มยศสุนทรเนี่ยฟังแล้วมีประโยชน์กับผู้ฟังผมรู้สึกว่าดีใจครับ ก็ถ้า จะสนใจสั่งซื้อนะครับของคาตอนยศสุนทรก็สั่งที่ผมได้ของแท้แน่นอนครับ
ครับผมเบอร์อะไรครับอาจารย์ครับ
เบอร์มันจะมีในสปอร์ตอยู่แล้วไม่ต้องพูดก็ได้มันย้ำหลายครั้ง <laughs> ก็รายการเราธรรมชาติธรรมชาตินะครับสบายสบาย
<laughs> โอเคครับผม อ๋อครับผมโอเคครับวันนี้ก็ขอขอบคุณไปทางคุณป้ามากเนาะพี่น้องที่ฟังรายการอยู่ทางบ้านอยากจะมาเยี่ยมป้าติ้นนี่มาได้เนาะ
จ้ะ
ครับผมมาหาป้าติ้นนามสกุลอะไรนะครับ
นามสกุลดังเกิด
บ้านเลขที่ครับผม
บ้านเลขที่9 หมู่ 3
บ้านอะไรนะครับ
บ้านบางเจริญ
หมู่บ้าน ตำบล
บางเจริญนี่แหละตำบลบางเจริญเนาะ
บาง
อ๋อเหรอครับอำเภอ
อำเภอ บางน้อยบางตะวันน้อย
บางสะพาน
บางสะพานน้อย
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับคุณป้าครับ
จำไม่ได้แล้วจ้ะ
ไม่เป็นไรครับผมก็ <laughs> มีอยู่เลยครับอาจารย์
เนี่ยผมมี เพราะว่า
เนี่ย
อาจารย์ต้องจดไว้บ้างนะ
นั่น
เพราะผมต้องติดตามครับคือ
อาจารย์ ใช่ไหม
นั่นแหละ
ผมสอบถามว่าคนกินของเราแล้วเป็นยังไง
อ๋อ
โทรหาผมด้วยไม่ต้องเกรงใจนะครับ
ครับ
จ
ผมอยากรู้
ได้ข่าวว่าอาจารย์ไพโรจน์นี่นะครับดึกดื่นแค่ไหนก็ไปส่งสมุนไพรยศสุนทรเนี่ยจริงเหรอครับอาจารย์
ำไม่ได้
081ครับ
081
010
010
0249
0249
0810100249 ครับ
อันนี้คือเบอร์โทรศัพท์ของทางป้าติ้น
ครับ
โทรศัพท์มาสอบถามกันได้เนาะโอเคครับวันนี้ก็ขอขอบคุณไปทางอาจารย์แม่นะครับแล้วก็คุณหมออวยชัยและก็ป้าติ้นนะครับที่ได้
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
มาให้ข้อมูลดีในวันนี้แล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับป้าติ้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปไม่เจ็บไม่จนอายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกหลานเป็นนานๆครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะจ้า ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะคะ